แล้วในส่วนเดี๋ยวให้ตำรวจชี้แจงการทำงานของตำรวจปัจจุบันก่อนนะครับ จะได้เข้าใจกันฮัลโหลสวัสดีครับหนู
ผมเปลี่ยนใจขอถอดหน้ากากได้ไหมขอถอดหน้ากากดีกว่า
หนูจะเป็นคนชี้แจงใช่ไหม
ใส่นี้แล้วไม่ดีเลยถอดดีกว่าถอดดีกว่า
อากาศเก่งมาก
อันนี้หน้ากากไม่ดีเลย
อากาศ
อ้าว
ขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ
อากาศ
ครับ
ใครจะเป็นคนชี้แจงครับตำรวจ
ไปชี้แจงให้หน่อยไปเนี่ยลากไปเลย
เดี๋ยวพี่แอดการ์ดครับ
ครับ
ได้เลยครับ
ต้องเอากูมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับก่อนอื่นต้องถามก่อนครับมีใครสงสัยเรื่องบัตรอันนี้ตรงไหนบ้างดีกว่า
ครับ
เพราะว่าตาม
ผมครับสงสัย
ครับตามที่ประกาศไป
ว่ามึงเอากูมาทำไม ไว้ตรงนู้นได้ไหมอายเขา
ครับตามที่ประกาศไปก็คือ
ตำรวจโทรศัพท์เข้าขอรับแป๊บนึงได้ไหมครับเสียงมันดังไม่เลิกครับจะได้บอกเขาว่าโดนจับครับ
มีข้อสงสัยนิดนึง เพราะว่า บางคนเข้าใจผิดว่าเรา
ได้ครับได้ครับ
นะครับแค่ปลดคอครับแดกไว้เลยฮะ
จะคูณสองในกรณีไม่มีบัตรทุกกรณีใช่ไหมครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ที่มีเห็น report
ไหนอะเพื่อน
อยู่ไหนเฮียอะไรอะตำรวจจับกูเดี๋ยวไอ้สัตว์เลยโดนมายืนประชุมโดนจับด้วยไอ้เฮีย
เฮ้ย
เราอธิบายเลยดีกว่าอธิบายเลยดีกว่า
เออดี
เอาดีเฮียอะไรกูไอ้เกียร์โดนล็อกอยู่ดิเฮียตำรวจแม่งมาประชุมด้วย
ว่ามันจะคูณสองในกรณีไหนบ้าง
เริ่มแรกเลยดีกว่าครับ
ซวยชิบหาย
เดี๋ยวกูปิดแม่งเลยคุณโยม
บัตรเนี้ยครับทางสภาจัดมาให้เพราะว่า
เอาไหมเป็นคนปะ
รอก่อนประชุมอยู่เพื่อนยังไม่เสร็จเลย
เวลาเรา มีการเทค
จะตอนไหน
กูโดนล็อกแขน
สองกัน
อะไรนะ
กรณีคุณไล่ล่าคุณโดนไล่
ไหน
ตำรวจมันจะล็อกแขนแล้วไม่รับโทรศัพท์เพื่อบอกพวกมึงเนี่ยว่ากูโดนจับแล้ว
ล่าครับ คุณสามารถซ่อมได้
ไม่ใช่ตอนไหน เกณฑ์คนเอาแม่งอีกทีหนึ่งเอาวะ
ทุกกรณีถ้ามีบัตร
เดอะโดมอ่ะเดอะโดมอยู่เดอะโดม
แต่ถ้าไม่มีบัตร จะไม่สามารถซ่อมได้ทุกกรณี
โอเคโอเค
เออเออ
ปิดเลยนะกูปิดนะ
แต่ถ้ายังฝืนซ่อมก็เดี๋ยวมีส่งให้สภาครับ
เออเออเออ
ส่วน คนที่มีบัตร ใช้แล้ว ถ้าหลุด จะไม่โดนยึดบัตร
ผมเป็นผู้แทนดีกว่าไหม
แต่ถ้าโดนจับก็จะโดนยึด หลังจากใช้เทคสอง
พี่ลี
กรณีที่ถ้าเรา ไม่มีบัตรแล้วเรา เอางี้ดีกว่าครับกรณีที่มีสามคนขึ้นไปกรณีขายยาครับ
ตำรวจเสร็จแล้วครับผมครับ
โอเคครับผม
จะต้องใช้บัตรสองใบขึ้นสองใบ
โอ้ยคุณตำรวจนี่โกนหัวนี่ใช้อะไรโกนฮะใบมีดป่ะฮะทำไมมันเนียนได้ขนาดนี้
อันนี้มีใครงงตรงไหนไหมครับ
มีดโกนแล้วก็ใส่ใส่นี่ด้วยโฟมล้างหน้า
ในกรณีรถสี่ที่นั่งนะครับรถสี่ที่นั่งเนี่ยบัตรใบหนึ่งจะใช้เท่ากับสองคน
อ๋อ ตอนโกนทาขมิ้นไหมฮะทำไมมันเลี่ยนได้ขนาดนี้
ฉะนั้นรถสี่ที่นั่งถ้าเกิดว่านั่งไปเต็มจำนวนก็คือสองใบต่อสี่คน
ทำทุกอย่างครับผม
อ่า
ให้มัน
ประมาณนี้ครับ
นี่มัน
เนียนๆดิ
ประมาณนี้
นี่มันเนียนแบบไม่มีตอเลยเนี่ยคุณตำรวจ
ถูกต้องไหมครับแอดการ์ด
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
แน่นอนวะ
ต่อเลยครับแอดการ์ด
แล้วผมก็กินผงชูรสเข้าไปด้วย
คือมันจะมี
โอ้โห คืออะไรทุกอย่างที่ทำให้ผมลวกกินหมดเหรอ
เหตุการณ์หน้างานบางอย่างครับเช่นกรณีคุณหลุดสายตาเรา
ใช่ครับ
อื้อหือเหี้ยโหดสัตว์
ไปอ่ะ แล้วคุณไปแอบซ่อม เจ้าหน้าที่ขับไปเจอพอดีคุณกำลังซ่อมเจ้าหน้าที่จะถามว่ามีบัตรไหมอันนี้คือถือว่าเรายังไปเห็นกันนะครับ
โคตรเต็มโบ้เลยว่ะ และกิฟนี่มันหนีบที่อะไรฮะหนังหัวกิฟที่ติดที่คือหนีบหนังหัวไปเลยฮะ
ก็คือจะถามก่อน ถ้าจะมีการหนีต่อเลยเราก็จะยิงยางเลยหรือว่า
เปล่าครับเปล่าครับผมเอาสกอตเทปมาแปะแปะเอาไว้ที่หัวผม
นำส่งสภาเพราะว่าไม่ได้มีการแจ้งใช้บัตร
โอ้โห เป็นกาวอะนะแปะกับหัวโล้นๆอะนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหแม่งโคตรเต็มโบ้เลยว่ะ
ภาพออกใช่ไหมครับกรณีหนีหลุดไปแล้วไปแอบ
สุดว่ะ
มานี่หน่อย
อยู่แล้ว
สุดว่ะพี่หลวดสุดว่ะ
พี่ฝาก
นะครับผมว่า
ครับ
ผมว่าสงสัยตรงไหนถามดีกว่าครับ เพราะว่า
เรา
จะได้อธิบาย
ใช้โทรศัพท์ได้ไหม
คืออย่างนี้คือเราอธิบายภาพการทำงานโดยรวมของเราไปก่อนเพราะถ้าเกิดว่า
ไวเบ มันจะมาถึงแล้วเนี่ย
สมมติเรายังไม่อธิบาย
เขาไม่กล้าเข้าแน่เลยเนี่ย
ยังไม่มีข้อสงสัย
อ๋อครับ
ประมาณนี้
คุณ
แล้วเราก็คือ
อยากรู้ว่าหัวคุณตำรวจนี่ถ้าเกิดสมมติว่าแตะตรงไหนเสียงจะดังสุดหลังคอดังไหมถ้าหลังคอดังไหม
ไอ้เล็ก
น่าจะดังทุกส่วน
ใช้บัตร
ดังทุกจุดเลยเหรอ
ได้เลย
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า
ไอ้เหี้ยนี่จะไปงานไอ้ไข่นี่ไม่ต้องใช้ประทัดเลยเนี่ย
จับเลยทันที
เอ้ยพี่เฉินไอ้เหี้ยไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็กเนี่ยไอ้เล็ก
ถ้าไม่มีนะครับ
ครับประมาณนี้ครับก็ถือว่า
ไม่น่ามึงบักอะมึงถอดรองเท้าดิ
ก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมของคนเล่นแล้วกัน อันนี้ก็คือขอร้องนิดนึงคือ
ไม่ได้
นี่ไปงานไอ้ไข่นี่ใช้มืออย่างเดียวเลยเนี่ยแทนประทัดได้เลยเนี่ย
ไอ้เล็ก
แล้วมีอะไรอีกครับ
สุดจัด
ไม่หน้าบักอ่ะ
มีอีกไหม
เดี๋ยวเรื่องบัตรเดี๋ยวผมชี้แจงรายละเอียดดังนี้ครับผม
ถ้าเพิ่มต่ออีกหน่อย
ไม่เห็นได้เลยเล็ก
คือเรื่อง
พอเหอะ
หน้าพี่เขาน่าจะเป็นอย่างนั้น
Black Card หรือเราที่เรียกกันว่าบัตร take สองครับ
เออทำไม เขาไม่ไปแต่แรก
มัน
ไอ้เล็กมึงมีแป้งไม่ใช่เหรอปกติอะ
ในราคา
มี
ใบละ1,500
ก็อันนี้เห็น
ใบละ 5,000นะครับ
ผมผิวขาวหรือเปล่า
ถ้าเราซื้อ50ใบเราจะลด5%นะครับผม
จะไปฟัง
เออพอเถอะ
ใบเราลด10%นะครับผม
ไอ้เหี้ยกูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ใช้กรณีต่อเมื่อเราขอ take สอง
แป้งฝากกันไปฝากกันมา
หรือว่าจะใช้กล่องใดๆก็ตาม เราต้องแสดงให้ตำรวจรับทราบทุกครั้งก่อนที่เราจะเรียกช่างหรือว่าจะใช้กล่องนะครับผม มันจะมีกรณี
ตำรวจว่าอะไรนี่คุณตำรวจชื่อเล็กเหรอ
ที่เกี่ยวกับ ถ้ารถเราดับ
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ได้ take สอง
และเล็กจริงปะ
เรียกช่าง บัตรเราจะไม่ถูกยึด
เล็ก บัตร bigger than you
แล้วก็จะไม่โดนค่าปรับ
อะไรนะ
เป็นไง
สอนครับ
ชื่อนามสกุลมัน
ส่วนค่าปรับ
เล็กอะไรนะ
เราจะโดนในกรณี
มึงโชว์บัตรประชาชนให้พี่เฉินดูไปไอ้เหี้ยจบ
เรา
เปลี่ยนนามสกุลไปแล้วดิ
ซ่อมโดยไม่บอก
เล็กอะไรเล็กอะไรนะนามสกุลอะไรนะเล็กอะไรนะ
ซ่อม
เล็ก
รถเราเหินขึ้นไปบนหลังคาแล้วเรา
Bigger than you
ซ่อมโดยไม่บอกกล่าวเจ้าหน้าที่แล้ว
เล็กได้ใหญ่กว่ามึงอะ
ตามขึ้นไปแบบ
เชี่ย
เราซ่อมเสร็จพอดีแล้วเราขึ้นรถ
สุดจัด
ไล่ไล่หนีกันต่อ แล้วเจ้าทางเจ้าหน้าที่จับได้เราจะโดนค่าปรับคูณสองนะครับผม หรือกรณีที่เราลงไปซ่อมโดยที่ไม่บอกกล่าวเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่จะทำการจับกุมทันทีครับผม ส่วนเรื่องการใช้บัตรนะครับผมคือหนึ่งใบจะใช้ได้สองคน ถ้าเรามาสามคนก็จะต้องใช้สองใบครับผม ถ้าเรามาสี่คนเราก็ต้องใช้สองใบครับผม
ตำรวจเขาพูดเหี้ยของเขาวะนะ
มีสงสัยตรงไหน บ้างไหมครับผม
ถามได้เลยนะครับถามได้เลยนะ
แล้วเก้าอี้ที่เหลือไปไหนวะพี่มีแค่สองตัวเหรอ
ถ้าเกิดว่าสมมุติไม่มีข้อสงสัยเนี่ยก็หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาตามมานะ
น่าจะอย่างนั้นนะ
ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสำหรับตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในหัวข้อ report ตำรวจเนี่ยคือผมขอนอกเหนือจาก
ตำรวจโทรศัพท์เข้าอีกแล้วว่าขอรับอีกทีได้ป่าวะ
ผมจะรับไวเบ
เพื่อพิจารณาโบนัส
ขอรับโทรศัพท์ทีได้ไหม
ท่านเจอตำรวจคนไหนที่เฮ้ยคนนี้น่ารักนะ
ฮัลโหล
เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังน่ารักสำหรับเราอยู่ก็กรุณาส่งชื่อ
ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้บังฮัลโหลไม่ได้ยินพูดอีกที
อันนี้ตอนนี้จะเป็นสภาส่วนกลาง
ยังประชุมอยู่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 เพื่อน
ขอ report สองอย่างด้านดีกับข้อที่
เออประชุมอยู่หนึ่งเพื่อนแป๊บนึงแป๊บเดียว
ไวเบ
ผมใช้คำว่าข้อที่ควรจะปรับปรุงข้อที่จะปรับปรุงในอนาคตแล้วกันโอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคจ้า
โอเคครับแล้วในส่วนของตำรวจเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอันนี้จอนใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็ถามผมได้ครับผมเพราะผมยืนศูนย์ให้ครับผม
ได้ครับติดต่อสอนอได้เลยนะแล้วก็ต่อจากนี้ไม่ต้องห่วงครับคือทุกๆเรื่องเนี่ยมันจะมีส่วนกลางของตำรวจก็คือศูนย์ตำรวจศูนย์คือเขาจะ standby รอรับเรื่องทุกอย่างเลยแล้วก็คอยประสานงานให้ทุกคนครับปลอกแขนจะเป็นสีดำแบบนี้เท่านั้นนะครับประชุมเข้าใจง่ายดี
โอเคจ้ะ
และอย่าลืมนะครับเดี๋ยวส่วนเรื่องการชิงบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เป็นลงชื่อทิ้งไว้ก่อนว่าใครประสงค์ที่จะชิงบ้านบ้างเพื่อจัดสัดส่วนว่าบ้านตอนนี้มันจะถูกลดเหลือประมาณ16มั้งน่าจะประมาณ16หลังเพราะฉะนั้นกรุณาลงชื่อทิ้งไว้ก่อนนะครับเราจะได้แบ่งส่วนได้ว่าวันนี้ชั่วโมงนี้กี่แก๊งกี่แก๊งกี่แก๊งเพราะไม่งั้นปล่อยลงไปพังเละหมดเลยโอเคนะครับถือว่าขอความร่วมมือด้วยนะ
โอเคจ้ะ
อย่าลืมนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าท่านได้บ้านแล้วสิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือการประมูลผู้ดูแลบ้านเพราะมันไม่มีเวลาที่จะให้ท่านเตรียมตัวเพื่อทำบัญชีน้ำมันบัญชีชี้แจงค่าใช้จ่ายต่างๆของท่านรายรับของท่านจากน้ำมันกรุณาด้วยนะครับทันทีที่บ้านลง1เดือนให้หลังเตรียมตัวให้พร้อมนะครับปั๊มน้ำมันส่วนกลางจะถูกดึงออกทั้งหมดและมันจะคงเหลือปั๊มน้ำมันที่เป็นส่วนกลางอ่ะแต่ราคามันจะคูณไม่รู้กี่เท่าตัวจากเดิมเพื่อสแปร์ไว้ในกรณีที่น้ำมันไม่เพียงพอมันจะสูงมากนะครับเอาไปตามนี่แหละคุยประชุมกี่ทีกี่ทีก็ดูเหมือนจะเข้าใจกันหมดแล้วก็มีปัญหาทุกทีโอ้คนดีไว้มีปัญหาแล้วค่อยมาเจอกันก็ได้ครับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมาก
โอเคจ้ะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ตำรวจเรามาเริ่มกันใหม่ไหมเรามาเริ่มกันใหม่ไหม
ตำรวจลองเริ่มปล่อยกันตอนใหม่ไหม
ปล่อย
ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปไล่จับกันไปก็ได้ครับ
เอ้าโอ้โหใจดีเว้ยขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ใจดี
พี่เฉินพี่
ว่าไงอ้วน
ถือว่าเป็นวาระการประชุม
ขอรบกวนอาเซน่ากับดูไว้หน่อย
ได้ว่าไง
ให้เขาไปรอข้างในเลย
ไม่ไก่ไม่เข้าปะมีใครไม่เข้า
มีแก๊งอาร์เซน่าอยู่ไหมครับ
พี่เฉินบอกข้างนอกก่อนไม่งั้นมันเอาแน่พี่เฉิน
ครับ
บอกข้างนอกก่อน
คือเมื่อกี้
ว่าอ้วน
คือตอนนี้เก้าอี้มันเหลือแค่สองแล้วพี่
อย่า
มันเหงาครับ ก็คือการเลือกเก้าอี้ครับ ตอนที่พี่ไม่อยู่ครับ การเลือกเก้าอี้มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปแล้วครับ
เป็นยังไง
มันจะมีแค่บางแก๊งเท่านั้นครับที่ต้อง
ได้ครับได้
ซึ่งตอนนี้การเลือกอ่ะผมกับตู้คุยกันเมื่อกี้ก็คือเสนอสองแก๊งครับอาร์เซน่ากับดูไว้ครับขึ้นเก้าอี้
เราก็มีข้อเสนอพี่เฉินขอนั่งตรงกลาง
ได้เอาไปเลยครับตรงกลางเอาไปเลยผมไม่ติดอยู่แล้ว
ใจดีกูด้วย
พี่มันแค่ที่นั่งพี่
อ๋อโอเค
ไอ้ก็ชอบตรงกลาง
ไม่ได้เดี๋ยวมันชอบตรงกลางไง
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
แล้วสามตำแหน่งบนไม่คิดจะเอาบ้างเหรอครับเนี่ยคือจะหยุดอยู่แค่เก้าอี้แล้วเหรอนี่
คืออะไรอีกอะ
สามตำแหน่งบนมัน
เคยบอกแล้วมันมีสามตำแหน่งบนอีก
มาแล้วอ๋อมาแล้วครับคือถ้าเกิดว่ามีก็ทำเลยครับ
ทำอะไรอ่ะ
บอร์ดกับโปรโมทข้างนอกเฉย
feel ง่ายๆมันเหมือนบัลลังก์ที่สูงกว่าเก้าอี้ขึ้นไปอีกสามที่
ไม่แล้วต้องทำไงถึงได้อ่ะ
อันนี้นะยังไม่ได้บอก
อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะแล้วมันต้องทำไงถึงได้ครับ
ไปถึงได้เหรอ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวสักต้นเดือนหน้าเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วพี่พูดทำไมเนี่ย
ไม่ครับพูดให้เตรียมตัวไว้ก่อนไงควาย
ไอ้มึงเข้าใจคำว่าพูดเพื่อกระตุ้นอารมณ์ว่าแบบเฮ้ยเฮียมันจะเป็นยังไงวะ
โง่ชิบหายเฮีย
เฮ้ยเฮียอยากได้ว่ะพี่เฉินเอาไงเอาเปล่าเอาดิ
ไม่แล้วมึงเลอะเทอะอะไรเนี่ยมึงเอาเฮียอะไรมาใส่หัววะเนี่ย
ผมใช้เพื่อหล่นมาจากท้องฟ้า
ผมว่าเก้าอี้ดูไว้ไม่น่าเสียอะไรแต่อาร์เซน่าครับ เราอยากขึ้นไหมเพราะว่าผมกับอาตู้คุยกันก็เห็นด้วยทั้งสองนะครับ
ว่าแต่เราแล้วทองสุกล่ะทำไมมันเหลือแค่สองล่ะ
ก็ยินดีครับ
มันต้องมีทองสุกด้วยไม่ใช่เหรอ
ผมไม่รู้เลยพี่อยู่ๆรู้อีกทีคือเขาพักแก๊งไปแล้วอ่ะ
คือตอนนี้ทองสุกเขาประสบปัญหาวิกฤตใหญ่โตมากตอนนี้
ยังไงล่ะครับนะ
คือเกิดการแยกทางขึ้น เกิดการ
ทองสุกที่ได้เก้าอี้อยู่เดี๋ยวก็แยกแก๊งเลยนะฮะ
อะไรนะ
หมายถึงว่าเขามีเก้าอี้อยู่แล้วเขาก็แยกแก๊งเงี้ยเหรอครับแล้วก็ทิ้งเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถพูดถึงได้
ครับครับอ๋อถ้าบอกว่าตอนนี้คือไม่มีแก๊งทองสุกแล้วเหรอครับอันนี้
ใช่ครับพักแก๊งอยู่ครับ
อ้าว
ไม่ใช่แค่พักเก้าอี้นะพี่พักแก๊งเลยนะพี่
พักแก๊งเลยครับพักแก๊ง
โอ้โหก็บอกว่าตอนนี้คือที่พักแก๊งไปคือมีซาเวียกับทองสุก
ถูกครับเราจะพักด้วยไหมล่ะ
ยังไม่เอาจ้ะเพิ่งได้กลับขึ้นมาเอง
ทรมานตั้งนาน
แล้วกูตามมึงเนี่ยวันนี้กูปวดหัวนี่อีเวน
เราที่เพิ่งมา
ทางอาร์เซน่าว่าไงครับ
ถ้าเผื่อทางอ้วนเหลือตู้เห็นว่าสมควรก็ขอบคุณมากครับก็ยินดีครับขอบคุณครับ
โอเคครับนะครับนะงั้นก็สองเก้าอี้ครับเพิ่มขึ้นมาได้เลยครับนะโอเคครับ
ดูไว้ตรงกลางนะ
พี่ต้ามีคำคมไหม
ที่ผมนั่งอ่ะเพราะมันไม่มีใครนั่ง
ดูไว้เป็นเก้าอี้ตัวที่
โอเคครับ
พี่ต้าไม่มีคำคมอ่ะปกติต้องมาผมคำคม
ตัวที่สามแล้วก็
ตัวสามอันนี้
ใช่ตัวที่สาม
ใช่ของเราของเราของเรา
แล้วก็อาเทนาเป็นเก้าอี้ตัวที่สี่นะคะ
ขอบอก
ครับ
ขอบอกด้วยได้ไหมปวดหลัง
อุ้ย
ไม่คาดคิดเลย
พี่ก็เลือกเยอะนะพี่บุ๊กไม่มีเบาะรองนั่ง
ลองมาเป็นความดันของกูปะล่ะ
มันก็ไม่ต้องเอาโล่มาอวดกันก็ได้มั้ง
นี่ขิงโลกโลก
ไม่ต้องเอาโล่มาอวดกันก็ได้
บุ๊กมึงอยากนั่งมานานแล้วไม่ใช่เหรอมึงได้นั่งเอาเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่ต้านั่งก่อนเลย
ไอ้เอาไม่เป็นไรนั่งเลย
ไม่เอาครับสุดหล่อ
นั่งตักกันก็ได้ครับสองคนนั้น
เออ
เอาไงอะพี่เฉิน
นี่เรียบร้อยใช่ไหมครับนะโอเคครับขอตัวครับ
ไปแล้วครับ
เรียกตำรวจไล่เลยเรียกตำรวจไล่เลย
เอ้ยนะโอ้โหนะเอ้ยอะไรอะนะยังไม่ออกเลย
ขอเบิกรถ
ไม่โดนเหรอพี่
เฮ้ยพี่หลวงเขาบอกว่าเขาออกเขาเอาเลยเขาบอกเขาออกเขาเอาเลยนะ
ไม่เขาบอกปล่อยไปก่อน
บอกปล่อยไปก่อน
เออใช่เขาบอกออกแล้วเขาค่อยไล่ใหม่เพราะว่าถือว่ามาประชุม
เดี๋ยวลองเทคก่อนจอนสแลชกี MK2
เฮ้ยกูขอนั่งคันนี้นะ
เดี๋ยวเราตอนกลางไม่ผ่านเสกให้เพื่อน
พี่เสิร์ชอยากมาขึ้นมาคันนี้ขึ้น
คันไหน
ไปขึ้นในแวนไป
โอเคโลพิมพ์ซี่ก่อนละ
ขึ้นพระรามแปดขึ้นพระรามแปดขึ้นพระรามแปดบนออกพระรามแปด ออกพระรามแปดบนออกพระรามแปด
รถกูบัสกูต้องขึ้น
พี่บุ๊คสวัสดีครับพี่
มาแม่เอมาเฟอร์
กูใส่หน้ากาก
กะทิอย่างเราต้อง
ใส่หน้ากาก
ไปพี่เหนียว
ไปเฟอร์ไปเฟอร์ไป
น้องขับนำน้อง
ไปขึ้นพระรามแปด
ใส่หน้ากากก็ดีนะมึงเชื่อกู
เราเป็นมอเตอร์ไซค์
โอ้
พี่เปลี่ยนหน้ากากว่าพี่เปลี่ยนหน้ากากว่าพี่
เฮ้ยมึงใส่หน้ากากดิมึงใส่หน้ากากกูหน่อยเออใส่หน้ากากกูหน่อย
หมดเลย
เฮียตาลิบันเลยนะ
ตาลิบัน
ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะไม่มีอะไรกาแล้ว
กูเดินรอดไป กูเดินรอด
พี่โบ๊คสวัสดีครับพี่พี่โบ๊คสวัสดีครับ
เฮ้ยว่าแต่มันรายงานตัวยังไงวะเฮีย16 ชั่วโมงเลยนะเว้ยรายงานยังไงวะเนี่ยรายงานไม่เป็นด้วย
ชั่วโมงละ
เริ่มจากศูนย์ก่อนพี่เฉิน
ยังไงเขียนยังไงเออขอตัวอย่างได้ปะ
เอาหนานรายงานตัวครั้งที่ศูนย์
เฉินแล้วหนารายงานตัวที่ศูนย์ใช่ปะ
ใช่ใช่
ถึง16ป่ะ
6 ชั่วโมงไอ้สัตว์
บ้าบอกว่ะพี่ พี่ขับเรือดำน้ำลงใต้สุดอ่ะง่ายสุด
เออพูดอย่างนั้นแวน
ไม่ก็ไม่ต้องรายงานตัวหรอก16 ชั่วโมงติดไปทั้งตลอดชีวิตอ่ะติดไปจนกว่าจะโดนจับ
ผมว่าเท่เลยนะพี่ยาวๆอ่ะ
คนติดคดีอ่ะ
ไอ้กายกระซิบนะแต่
ติดคุกอยู่พี่ส่งไอ้บาร์ไปก็ได้มารักพี่ไม่ใช่ไอ้บาร์
เอ้ยต้องมีเวลาป่ะวะต้องมีเวลาด้วยป่ะ
พิมพ์เวลาไปก็ดี
พิมพ์พี่พิมพ์ แต่ถ้ามึงปาดคอพี่เฉินใช่ปะ มึงส่งสอนอมึงได้เลยนะไอ้กาย
พี่ส่งไอ้บาร์ไปแต่งตัวเหมือนพี่
เอ้ากายจะไปทำงานนะน้อง
ไม่ใช่ครับพี่
เด็กบ้านพี่เห็นหาเด็กบ้านไปไอ้นี่ดิติดคุกแทนมึงกับเด็กบ้าน
ไอ้เหี้ยหรอกว่ามีให้ติดแทนหรอกมันเอากูด้วยเนี่ยแหละ
ผมรับแทนได้นะครับพี่
มันเช็คมันเอาแน่
ครับปรับจ่ายผมด้วย
พี่เฉินให้แต่งตัวเป็นพี่ทั้งแก๊งปะล่ะ
เออไม่แต่มันต้องตามหาไอ้บางไก่เกียร์ด้วยมันต้องตามหาไอ้เหี้ยบางไก่เกียร์ด้วยเว้ย
แต่ถ้าเป็นหน้าไกลแต่งตัวพี่เฉินกวนรั่ว
ทำไมต้องมีชื่อกูไม่ชื่อคนอื่นไม่มีวะไอ้เหี้ย
ที่ออกมาตลกคุยรักหนาวะสัตว์เฮ้ยน้องขอโทษพี่ขอว่ะ
เปลี่ยนหรอกให้พี่เฉิน
เอาทำมัน
เป็นฮูดแล้วก็ใส่หน้ากาก
เออกูว่ากูแต่งตัวเหมือนพวกมึงดีกว่ากูว่ากูรอด
เออ ไปร้านเสื้อผ้าแล้วไปเปลี่ยนหน้ากากให้เหมือน
ระวังมาดักร้านเสื้อผ้าระวังมาดักร้านเสื้อผ้าระวังมาดักร้านเสื้อผ้า
ก็เอาบวกก็บวกเลยพี่บวกดิร้านผ้า
เอามาดิไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์ มาดิไอ้เหี้ย แล้วถ้ามึงสดมึงส่งกูข้างสอนอกูลงไปเปลี่ยนเลย
ไอ้ยี่นี่หลุดไอ้ยี่นี่หลุดไอ้ยี่นี่หลุด สเกลออกมึง
เดี๋ยวกลับไปเด็กใหม่แม่งโดนผมกัญชาคนละ500แล้วก็เก็บใส่มึงใช่ไหมแล้วมึงก็เอาไปขายใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมพี่ถามก่อนเอารายละเอียดก่อนเลยใช่ใช่ไหม เฮ้ยแบบเปลี่ยนใจมาใกล้ๆดีกว่ามั้ง มึงโดนปิดร้านเลยนะกูบอกก่อนนะมันเอาลูกซองกดอัดมือในร้านเลยนะ แบบไม่ได้ขยับตัวนะบอกก่อนนะ
พี่น่า save ฮูดไว้อยู่แล้วปะ
ใช่ใช่พี่พูดอยู่แล้ว
ไป go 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 go
หน้ากากแม่งโคตรเนียนเลย
โห กางเกงแน่นจัด
เออว่ะ
พี่โคตรเด่น
จำกางเกงกูได้เฮียมันจำกางเกงกูได้
ปลอมตัวทำไมเพื่อน
มึงเฮียหลงมาไล่จับไอ้สัตว์
มึงเปลี่ยนกางเกงดีๆหน่อย เออเปลี่ยนไปให้เป็นเหมือนคนอื่น
กางเกงขาวก็ได้พี่เนี่ยอย่างเงี้ยจำได้ละ
เออส่งไปพรไงส่งไปพรไง
แล้วก็ไปใส่เปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนหน้ากาก
ฮัลโหลมองได
จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนกัน
ฮัลโหลมองไดใครอะ
ผมตำรวจ
เอาคุณตำรวจเหรอสวัสดีครับว่าไงครับ
ผมเห็นคุณเฉินโพสต์ที่แบบว่าบาดผบผมว่าหน้าลิงครับ
อะไรนะคุณตำรวจขออีกทีพูดอะไรนะ
คุณเฉินโพสต์บอกว่าผบผมหน้าลิงถูกไหมครับ
ถูกครับ
กดมาเผื่อพี่ได้150,000
ใช่คุณเฉินไหมครับ
ไม่ใช่เฉินครับ
ไอ้หลง ยาหน้าลิงอะไรน่ะ
อ๋อไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผมครับมันน่าจะเป็นของแก๊ง SMD หรือเปล่าครับ เพราะว่ามันมีคนชื่อเฉินเหมือนกันครับชื่อเฉินหลงครับ
ไม่ใช่สิผมเห็นหน้าตาเหมือนคุณเลยนะ
มันพูดทวิตปลอมหรือเปล่าครับคุณตำรวจเพราะว่าผมไม่ได้โพสต์อย่างนั้นนะฮะ
แบบถ้าแบบว่าถ้าเป็นคุณเฉินจริง ๆ แล้วอ่ะอันนี้ผมแบบพูดกันแบบตรงๆเลยนะ
ครับครับผม
แบบเราใช้คำพูดที่ดีๆ ดีกว่า เอาเป็นแบบ
ยังไงครับ
มังกี้อะไรเงี้ยก็ได้ครับ
อ๋อโอเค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  ได้ครับได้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 
ถ้าตรงๆผมเข้าใจแบบว่ามันดู
อ๋อคืออยากให้มันแบบว่าเป็นสากลหน่อยให้มันสากลขึ้นมาหน่อยแล้วมันจะดูมัน soft ลงหน่อย
ถูกต้องครับ
ได้ครับได้ได้ครับได้
ไอ้ผบอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคนี่พอแบบ
โอเคโอเคได้ครับได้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 ขอบคุณครับคุณตำรวจคนที่แนะนำครับ
โอเคโอเคครับ
ขอบคุณมากครับเฮียอะไรของเฮียโหลดไว้สัตว์
เลย
พี่ดูทวิตเบอร์อะไร
หน้ากาก116
116เหรอหน้ากากเราอะ
สีอะไรอ่ะ
เลข116มึงใส่หน้ากากเก่าอ่ะไปแล้วก็เข้าไปมันจะได้
โอเวอร์นะโอเวอร์ร้านนะตอนเนี้ย
เลข
สีอะไรสีอะไร
สีดำสีดำสีดำ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนั้นเดี๋ยวเพิ่งนั้นจะหลุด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 
เฮ้ยเฮียแล้วไม่มีตังค์
จะหลุดจะรั่วก็ตัวฉัน
นี่ผมมีพี่เฉินกระเป๋าอะไรพี่
กระเป๋า602
แอมมี่พรแอมมี่พร
602 602 602ขอบคุณครับโล
มีคนบะไม่มีเลขอะไร
เลขอะไรพี่
116
47ครับพี่ก๊อต
แอดมินทอนแอดมินทอนแอดมินทอน
477ครับพี่
116ไอ้บัง116
แอดมินทอน
ใครไม่มีเงินมาตรงเฟอร์นะ
ไปหลอกหญิงอีกแล้วเฮีย
อย่าชนนะพี่มันออกวงก็โดนนะ
ไปน้องกายเดี๋ยวมัน
เลขอะไรคะพี่
เลขอะไร
116 43
ใครไม่มีล็อกพิกก็แบ่งได้นะ
ไอ้ทองไม่มีค่ะ
ไหนพี่อยู่ไหน
แอดมินทอนแอดมินทอน
บังรายงานตัวด้วยบัง
หน้ากากรายงานแล้วสีอะไรหน้ากากสีอะไรอ่ะสีดำ
สีดำ
สีดำครับพี่
ได้แล้วกูได้แล้วเพื่อน
ขอแบ่งไอ้ล็อกทิกนะคะ
ตอนแรก36นะเอาทองแล้วครับหลายล้านเฮ้ยเปลี่ยนรถเลยนั่งสามสี่ก็นั่งเหอะสัตว์ไม่นั่ง
ไอ้บังเห็นด้วยอย่าล่า34อย่าล่า34
กูรุดออกมาแล้วไอ้เหี้ยเอาเหอะ
เฮ้ยนี่ด้วยนะร้านอ่ะใครที่งัดอ่ะเอาคันรถสี่นั่งไปโคบนะโอเวอร์
มึงเอารุดเป้าเดี๋ยวกูเอารุดเบิกให้แต่ว่าต้องพากูไปเบิกอ่ะรถมันบักอ่ะ
จะไปเบิกที่แลนด์ก็ได้แลนด์ม่วงดิเกียร์ใกล้ๆ
พวกรถสี่แหละ
ไม่อูรุตมึงต้องพาวนะเพราะมันอยู่ในกระดาษของไอ้นี่สภา
ไม่งั้นเกียร์เบิกอูรุไปให้ดิ
ใช่มันเบิกมันบักไงหน้าสภาตอนแรก
ต้องไปเผา
ต้องไปเผา
ไปพากาเมืองไป
ไปกดตังก่อน
มีเดี๋ยวให้ตรงนั้นมีตรงนั้นก็มี
เฮียอะไรวะแข่งรถเหรอ
หรือว่าเหมือนแข่งขายยาป่ะพี่รู้สึกก่อนแข่งทำงานดำ
ใช่เหรอเอาแข่งทำงานดำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาดิพวกมึงอะนักซิ่งอะ
ไปเดี๋ยวขอ
พวกตีนผีอะ เอาดิลงไปดิ
ถ้าโทนี่อยู่โทนี่ไปนะโทนี่อ่ะ
โอ้โทนี่ทุกวันนี้จะร้องไห้อยู่แล้วมั้งโทนี่น่าจะร้องไห้แล้วมั้ง ตอนนี้โทนี่อย่าว่าขายยาโทนี่น่าขายคอมอยู่แล้วเนี่ย
ทำคอมมาใหม่เพื่อจะเล่น กดโดนแบนอีก
ใช่น่าจะขายคอมอยู่โทนี่ตอนนี้ กูว่ามันเอาเราแน่เลยว่ะแล้วว่าหนักแน่เลยคดีเฮี้ยเนี่ย
เอานี่
พี่เจดพี่เขาให้เราขึ้นเก้าอี้เลยเหรอครับพี่
ใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้อันเนี้ยเดี๋ยวเรื่องเก้าอี้ค่อยคุยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากอะ
เวลาแก๊งอยู่หญิงได้ไงในสัตว์
ใครอยู่หญิงไอ้สัตว์
เอาแล้ว
ชื่ออะไรมึงบอก line up มาดิใครอยู่หญิงไอ้สัตว์
พี่คนเดียวอ่ะ
ไอแวน
อยู่ไหนมึงมาดิมึงมาดิ
ไอ้เฮียตีบอ อีกแล้วเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตีเป็นไปสัตว์
มันบอกว่าถ้ามีคนงานร้านบอกกูนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนรถคืนแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
ไม่แป๊บเว้ยพี่
แล้วมันก็ไปมันแยกหายไปคนเดียวเลย
มันทำแบบนี้ได้ยังไงวะ
โอ้โหเสียงจริงจังมาก
แวนพี่ถามหน่อยดิเวลาพี่โทรหาแวนในเฟซอะทำไมมันบอกติดสายอยู่วะช่วงเนี้ย
ไม่มีนะพี่ไม่เคย
พี่เหนียวอะไรเนี่ยพี่เหนียวพี่
เออไอเดี๋ยวพูดเลยไอเดี๋ยวพูดเลยเนี่ย
โจอย่าเสือก
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรสัตว์มึงเสือกเหี้ยอะไรเหี้ยของควายเหี้ยโง่
ไม่
มึงไม่มีสิทธิ์พูดกับหัวกะทิแบบนี้ไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวล่าสุดผมโทรไปนะพี่ใช่พี่โทรมา
อ๋อ
กะทิมาแล้วบาง
ผมไม่ได้ผมเปลี่ยนรถใครมา
เปลี่ยนกับพี่มาลีครับมึงเอารถเอสพันไปเปลี่ยนรถมา
มึงเอาเอสพันให้
กูซ่อมรถให้ใครอ่ะ
ใช่คือผมขับไปแลนเหลืองแล้วผมจอดไว้แล้วอาทิตย์หน้าไปยืมใช้
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะไอ้ติ๊บ ดูเดบังดูมาเดดูมาเด
เขาคุยร้านเรื่องพี่นั่นแหละพี่เฉิน
หน้ากากก็ไม่ใส่สัตว์
นี่เป็นอะไรกันเนี่ย
กูว่าเรื่องนี้เล็บๆต้องรับผิดชอบด้วยถ้าถามกูอะ
กับมีอีกอย่างพี่ให้ติ๊บติดคดีด้วย
เด็กบ้านใครก็ดูเอาเว้ยเด็กบ้านใครก็ดูเอา
รับผมรับคดีพวกนี้ได้หมดเลย3 คน
เด็กบ้านใครก็ดูเอาเว้ยเด็กบ้านใครอ่ะ
เสียงนายแหลมจังอ่ะ
เสริมมีตัวเสริมรอเสริมไม่รอล้มมานานแล้วรอล้มมานานแล้ว อันนี้รอล้มมานานแล้ว
เสียงแหลมมาเลยอ่ะ
แอดมินเปรมเหมารวมจัด
พ่อบ้านนะพ่อบ้านดูแลไงพ่อบ้านอ่ะ
ไม่ถามว่าพี่จะจบกันไหมถ้าจบกันตำรวจมามันวอลเจ็ดเนี่ย
มันจะรู้เหรอว่าเป็นใครมันคิดว่าพวกคนมาจกไอ้นี่เหรอ
ไม่มันก็ต้องห้ามพูดอ่ะมันห้ามชาวติ้ง
เช็คบัตรคนไงพี่
จบแคปไม่ได้ทางงานร้านยังไม่มาด้วย
ก็ถ้ามันขอเช็คบัตรมึงก็ไม่ต้องให้มันเช็ค
กับอีกอย่างมันก็ส่งคนไปจกแค่ไม่กี่คนดิ
สนุกเกอร์
พี่เฉินก็ไม่ต้องจบไงพี่
เออกูไอ้เกียร์บางก็ไม่ต้องลงไปจกไง
ใช่คนติดคดีไม่ต้องจบไง
อยู่บนรถอ่ะอยู่บนรถแม่งอย่างเดียวอ่ะ
ไปดิไป ไปแคปได้รอบนึงไป
แวนไม่จกแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปด้วยนะไอสัตว์ มันมานะไอ้เฮียพวกเฮียนั่นน่ะมันบ้านะ
เพื่อนจบเลยพี่เฮ้ยนี่ไง
อุ้ยหลวด
หลักแทงแม่งว่ะ
มาเช็คชื่ออยู่แวนมาเช็คชื่ออยู่แวน
เฮ้ยเฮ้ย
ล่อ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 แล้วออกแล้วออกแวนแล้วออก
เฮ้ยไม่เอานะแวน
พวกมึงจกได้ทีหลังพวกออกให้เดี๋ยวกูออกให้เอาคนมีประกาศจับออก
เหี้ยเสือก
บนอยู่ข้างหลังนะบนอยู่ข้างหลังนะ
แวนบอลอยู่ข้างหลังนะแวน
ลงไปเก็บแคปไหม
แวนพี่ว่าเดี๋ยวมันมาเยอะว่ะระวังนะ
ไอ้ทอง
พูดจริงเหรอ
พี่ว่าถ้าลงไปจกขึ้นรถไม่ทันแน่
ไม่เสียพี่แค่แคมเปญแค่แคมเปญเดียวพี่
ๆเออเห็นด้วยแค่แคมเปญเดียวให้แก๊งจกดีกว่า